สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาค่ะ กับคุณกิติกรนันทวงศ์และดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ
มาเริ่มต้นข่าวแรกของเราในวันนี้กับภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีกันครับ กระทรวงศึกษาธิการร่วมกับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจัดโครงการคืนความสุขให้เธอเยาวชนณศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเดินทางเป็นประธานเปิดงานโครงการคืนความสุขให้เธอเยาวชน โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ประชากรไทยมีจำนวน หกสิบห้า ล้านคน เป็นเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี มีจำนวนประมาณ ยี่สิบสาม ล้านคน ซึ่งรัฐบาลตระหนักดีว่าเด็กและเยาวชนเหล่านี้จะมีส่วนสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติในอนาคต โดยเล็งเห็นว่าวิทยาศาสตร์พื้นฐานจะมีส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศ จึงอยากให้เกิดการบูรณาการทั้งทางด้านการศึกษาและวิทยาศาสตร์ร่วมกันอย่างต่อเนื่อง ทางด้านพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า ภารกิจสำคัญที่กระทรวงศึกษาธิการมุ่งมั่นดำเนินการให้เห็นผลก็คือ การปฏิรูปการเรียนรู้ทั้งระบบ ซึ่งครอบคลุมถึงการปฏิรูปการเรียนการสอนกับการเรียนรู้ยุคใหม่ เพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของประเทศมากขึ้น และให้มีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เพื่อที่จะก้าวทันเทคโนโลยีและความสามารถในการผลิตนวัตกรรมได้ ด้านดอกเตอร์พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงกิจกรรมของโครงการอีกว่า โครงการคืนความสุขให้เธอเยาวชนจะประกอบไปด้วย สอง กิจกรรมหลัก คือ หนึ่ง นิทรรศการภายในอาคาร คือนิทรรศการดาราศาสตร์บันดาลใจ โดยจะนำเสนอในเรื่องของดาราศาสตร์และอวกาศ และ สอง นิทรรศการภายนอกอาคาร คือกิจกรรมสนุกวิทย์สนุกคิด โดยจะนำเสนอผ่านเครื่องเล่นเสริมสร้างทางปัญญา ที่จะช่วยฝึกสมองต่อยอดความคิดจินตนาการ และฝึกฝนทักษะผ่านการทดลองและปฏิบัติจริง